ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของการทานลูทีนและซีแซนทีนให้ได้วันละ 6 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ตอนนี้เรามาดูของจริงกันดีกว่าว่ามีเมนูไหนที่ดีกับสุขภาพสายตา รบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำว่าเราควรจะเลือกทานเมนูอะไรบ้าง อันนี้เยอะไปหมดเลย น่าสนใจมาก
ค่ะ โดยกลุ่มอาหารแรกที่เราจะแนะนำก็คือ กลุ่มของผักใบเขียว โดยหากเรารับประทานผักคะน้า ผักโขม หรือปวยเล้งวันละ 2 ทัพพี ก็จะได้รับลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยครบ 100% ของปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวันนะคะ หรือถ้าเรารับประทานบรอกโคลีสุก 2 ทัพพี หรือผักกาดสลัด 2 ถ้วยตวง ก็จะได้รับลูทีนและซีแซนทีน 20-25% ของปริมาณที่แนะนำให้บริโภคต่อวัน นอกจากนี้การรับประทานหน่อไม้ฝรั่งสุก 2 ทัพพี ก็จะได้รับลูทีนและซีแซนทีนประมาณ 15% ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน การรับประทานใบโหระพาดิบนะคะ ประมาณ 20 ใบ ก็จะได้รับลูทีนและซีแซนทีน 15% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะ เราสามารถจะรับประทานพร้อมกับขนมจีน แกงเขียวหวาน หรือทานกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็ได้นะคะ และในกลุ่มต่อมานะคะ กลุ่มที่2 คือกลุ่มของพริกนะคะ ทั้งพริกสีเขียวและพริกสีแดง ก็มีปริมาณลูทีนและซีแซนทีนสูง เช่นเดียวกัน โดยพริกสด 1 ช้อนโต๊ะ จะให้ปริมาณลูทีนและซีแซนทีนประมาณ 15% ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน ต่อมาคือกลุ่มที่3นะคะ กลุ่มผักสีเหลืองส้มนะคะ ได้แก่ฟักทอง แครอทนะคะ ก็จะมีลูทีนและซีแซนทีนสูง แล้วยังได้เบต้าแคโรทีนสูงด้วยนะคะ โดยฟักทองสุกหรือข้าวโพดสุก 2 ทัพพี จะมีลูทีนและซีแซนทีน 20% ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน และการรับประทานแครอทสุก 2 ทัพพี จะได้รับลูทีนและซีแซนทีน 10% ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน มาถึงกลุ่มที่4นะคะ คือกลุ่มถั่วชนิดต่างๆนะคะ ได้แก่ถั่วแระ ถั่วลันเตา และถั่วแขกนะคะ ถ้าเรารับประทานถั่วแระสุก 1 ถ้วย จะได้รับลูทีนและซีแซนทีนถึง 40% ของที่แนะนำต่อวัน และถ้าเรารับประทานถั่วลันเตาสุกครึ่งถ้วย จะได้รับลูทีนและซีแซนทีน 35% ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน และถ้าเรารับประทานถั่วแขก 2 ทัพพี เช่นผัดถั่วแขกกับหมูอย่างภาพนะคะ ก็จะได้รับลูทีนและซีแซนทีน 15% ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน และมาถึงกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 5 นะคะ ก็คือไข่ไก่ต้มสุก 1 ฟอง จะได้รับลูทีนและซีแซนทีนประมาณ 3-5% ของปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะ โดยในปัจจุบันค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ วิทยาเขตสกลนคร ก็มีการพัฒนาไข่ไก่ลูทีนสูงขึ้นมานะคะ ซึ่งจะทำให้ได้รับลูทีนเนี่ย 2.9 มิลลิกรัมต่อฟอง หรือประมาณ 50% ของปริมาณที่แนะนำต่อวัน แต่ถึงแม้ว่าเราจะรับประทานไข่ไก่ทั่วไปธรรมดาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่ช่วยเสริมลูทีนได้ดีนะคะ เพราะว่าลูทีนและซีแซนทีนที่อยู่ในไข่แดงเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีปริมาณที่น้อยกว่ากลุ่มของผัก แต่ว่าสามารถที่จะดูดซึมได้ดีนะคะ เพราะว่าในไข่แดงเนี่ยจะมีไขมัน ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการช่วยดูดซึมลูทีนและซีแซนทีนค่ะ
จะรบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำนะคะว่ามีเมนูเพื่อสุขภาพสายตาอะไรบ้างคะดิฉันเห็นมีหลายเมนูน่าสนใจเลยรบกวนเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ได้ค่ะ ก็จริงๆแล้วองค์การอนามัยโลกและสสสเนี่ยก็ได้แนะนำให้คนไทยควรรับประทานผักและผลไม้ให้ได้อย่างน้อยวันละ 400 กรัมนะคะ หรือประมาณ 4 ขีด ซึ่งถ้าเป็นผักผลไม้ 400 กรัมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นผักประมาณ 3 ส่วน แล้วก็ผลไม้อีก 2 ส่วน
อ๋อ
ซึ่งเจ้าผัก 3 ส่วนเนี่ยนะคะ ก็เราสามารถรับประทานประมาณวันละ 4-6 ทัพพีของผัก แล้วถ้าเกิด 4-6 ทัพพีของผัก หนึ่งในนั้น เป็นผักที่มีลูทีนและซีแซนทีนสูง เช่นผักปวยเล้งคะน้าอย่างเงี้ยค่ะประมาณ
อือฮึ
1-2 ทัพพี แค่นี้
ก็จะได้ลูทีนและซีแซนทีนครบแล้ว
เราก็จะได้รับลูทีนและซีแซนทีนครบตามความ
อืม
ต้องการที่จะแนะนำต่อวันละ
แค่ทานปวยเล้งหรือว่าคะน้า1-2ทัพพี
จากที่แนะนำอยู่แล้ว 6 ทัพพี
ก็ไม่ยาก ค่ะ
หรือเราจะเลือกเป็นเมนูอื่นๆนะคะ ที่มีปริมาณลูทีนและซีแซนทีนต่ำลงมา เราก็อาจจะใน 6 อาจจะเป็น 3 ทัพพีหรือ 4 ทัพพี อย่างน้อยคือใน 1 วันเนี่ยที่เรารับประทานผักมีเมนูผักที่หรือผักหรือผลไม้หรือว่าอาหารต่างๆเช่นไข่เนี่ยนะคะที่มีลูทีนและซีแซนทีนอยู่ นะคะ
อาจารย์ลองยกตัวอย่างเมนูให้พวกเราดูได้ไหมคะว่าในหนึ่งมื้อเนี่ยมีอะไรควรจะทานบ้าง
ค่ะ ซึ่งเมนูแรกที่จะแนะนำนะคะ ได้แก่เมนูมื้อเช้า ซึ่งประกอบด้วยข้าวกล้อง ต้มเลือดหมูกับผักตำลึง ซึ่งจะมีตำลึงอยู่ 1 ทัพพีนะคะ และน้ำนมข้าวโพดอีก 1 แก้ว ซึ่งเมนูนี้เนี่ยจะได้รับลูทีนและซีแซนทีนประมาณ 10% เมนูถัดมานะคะเป็นเมนูอาหารว่างเช้านะคะประกอบไปด้วยถั่วและสุก 1 ทัพพี และนมพร่องมันเนย 1 แก้ว ซึ่งถ้าคนที่ไม่มีปัญหาไขมันในเลือดสูงเนี่ยก็สามารถเลือกเป็นนมสดทั่วไปได้นะคะ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยจะทำให้ได้รับลูทีนและซีแซนทีน 20% เมนูถัดมาคือมื้อกลางวันนะคะ ประกอบไปด้วยข้าวกล้อง ต้มจืดผักกาดขาวหมูสับ ซึ่งจะมีผักกาดขาวประมาณ 1 ทัพพีนะคะ แล้วก็ส้มโอประมาณ 2 กลีบ ซึ่งเมนูนี้จะทำให้ได้รับลูทีนและซีแซนทีน 20% เมนูถัดมาเป็นอาหารว่างบ่ายนะคะ จะประกอบไปด้วย ถั่วลันเตานะคะ ประมาณ 1 ทัพพี หรือถั่วพิสตาชิโอ 1 ทัพพีนะคะ ถ้ารับประทานถั่วลันเตา 1 ทัพพีเนี่ยจะได้ลูทีนและซีแซนทีนประมาณ 35% นะคะ และถ้ารับประทานถั่วพิสตาชิโอประมาณ 1 ทัพพีจะได้รับลูทีนและซีแซนทีนประมาณ 10% นะคะ และเมนูสุดท้ายที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือเมนูมื้อเย็นค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยข้าวกล้อง บรอกโคลีผัดกุ้ง ซึ่งจะมีบรอกโคลีประมาณ 1 ทัพพีนะคะ ต้มจืดมะระ ซึ่งจะมีมะระประมาณ 1 ทัพพีนะคะ ซึ่งมะระเนี่ยจะให้ลูทีนและซีแซนทีนสูงมากถึง 60% นะคะ แล้วก็กินพร้อมกับส้มเขียวหวานอีก 1 ผล จะเห็นว่าเมนูมื้อเย็นนี้จะได้ประโยชน์ที่ครบถ้วนกับสุขภาพสายตาเลยนะคะ เราจะได้ข้าวกล้องจะได้อะไรคะ วิตามิน E ได้สังกะสีนะคะ บรอกโคลีผัดกุ้งจะได้ทั้งลูทีนและซีแซนทีน แล้วก็ได้โอเมก้า 3 ด้วยนะคะ แล้วก็ต้มจืดมะระก็ได้ลูทีนและซีแซนทีนสูงรวมทั้งได้วิตามินซีจากส้มเขียวหวานด้วย เป็นเมนูที่ส่งเสริมสุขภาพสายตาจริงๆค่ะ
วันนี้เราได้รับความรู้ต่างๆมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการเพื่อสุขภาพสายตา ถ้าท่านผู้ชมเลือกรับประทานเมนูอาหารตามที่อาจารย์แนะนำโดยที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันในแต่ละเมนูไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น หรืออาหารว่าง ดิฉันเชื่อว่าท่านผู้ชมจะได้รับสารอาหารคือลูทีนและซีแซนทีนเพียงพอกับความต้องการของร่างกายอย่างแน่นอน นอกจากเรื่องของอาหารนะคะ การดูแลสุขภาพสายตาไม่ว่าจะเป็นการสวมแว่นกันแดด เวลาที่ต้องออกสู่แสงแดด การ ควบคุมในเรื่องของอาหารที่มีไขมันสูง การงดเว้นการสูบบุหรี่ หรือว่าการหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงการออกกำลังกาย และก็การรักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในระดับปกติ ก็จะช่วยในการดูแลสุขภาพสายตาเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ดร.การสุดานะคะ ที่ท่านให้เกียรติรายการมาให้ความรู้กับพวกเราเกี่ยวกับโภชนาการเพื่อสุขภาพสายตากราบขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ